คือเพลงอะไปหารูปมาเว้ยทุกคนแล้วเพลงก็เตรียมมาให้ทุกคนดูนี่แหละสำหรับคลิปนี้เลยแล้วถ่ายรูปออกมาแบบเฮ้ยอะไรวะหัวเข่าดำปิดเลยอะไร สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะมาเจอกับเพลงแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเพลงก็จะมาบอกวิธีสครับผิวยังไงให้เนียนนุ่มบอกลาหัวเข่าดำข้อศอกด้านก้นดำแตกลายนะคะจริงๆแล้วปัญหาเนี้ยเป็นเหมือนปัญหาเล็กๆนะคะแต่มันคือปัญหาที่ใหญ่มากนะเพราะว่าเวลาเราใส่ขาสั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแบบว่าหัวเข่าดำไม่ค่อยมั่นใจเพลงบอกเลยนะคะว่าเพลงเป็นคนหนึ่งนะที่หัวเข่าดำแล้วก็หัวเข่าด้านด้วยข้อศอกดำด้านเหมือนกันเลยนะคะคือมันเป็นปัญหาที่ทุกคนแบบยังไงอะหลายๆคนคือเป็นอะคือเพลงอะไปหารูปมาไว้ทุกคนแล้วเพลงก็เตรียมมาให้ทุกคนดูนี่แหละสำหรับคลิปนี้เลยนะคะอันนี้เป็นรูปหัวเข่าดำนะ นี่นะคะหัวเข่าดำแล้วก็อันนี้คือรูปปัจจุบันนะคะตอนนี้เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมว่าแบบตอนแรกคือมันดำมากอะทุกคนแล้วมันแบบด้านๆด้วยอะและนี่นะคะอันนี้เป็นรูปข้อศอกนะแล้วก็อันนี้คือรูปปัจจุบันนะคะอันนี้คือก่อนอันนี้คือปัจจุบันนั่นแหละคือก็จะเห็นได้ว่าเออมันมันแบบดำแล้วก็ค่อนข้างที่จะด้านพอสมควรนะปัจจุบันนี้ก็คือดีขึ้นนะคะมันอาจจะยังแบบว่าไม่ได้ขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ก็ดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะเทียบรูปให้ดูเลยว่าแบบเออมันมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะทุกคนคือปัจจุบันเนี้ยมันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจเวลาใส่กางเกงขาสั้นหรือก็เวลาถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะเพลงก็เลยแบบอยากจะมาแชร์วิธีที่เพลงใช้จริงแล้วก็รักษาได้จริงหายจริงมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะไปดูกันเลยคืออย่างแรกเลยเพลงอยากจะบอกว่าหลีกเลี่ยงการนั่งแบบว่าคุกเข่านะคะหรือหลีกเลี่ยงการที่แบบเอาเข่ากับข้อศอกเนี่ยแนบกับพื้นโดยตรงคืออย่างมากคือเราแบบว่าควรที่จะมีอะไรรองนิดหน่อยนะเพื่อที่แบบว่ามันจะได้ไม่ต้องไปลงกับแบบว่ากับพื้นโดยตรงอะแล้วแบบมันก็จะแบบอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็จะถูๆๆเงี้ยจนแบบเออมันเกิดความดำขึ้นมาข้อสองนะคะเพียงแนะนำว่าให้สครับบริเวณนั้นๆเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอนะบริเวณที่แบบมีปัญหาบริเวณที่หัวเข่าดำข้อศอกดำหรือว่าก้นดำลายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะเพลงใช้เป็นตัวนี้นะคะอันนี้คือไปเจอมาที่เซเว่นนะคือรูปร่างมันแปลกตาแล้วก็ไม่ค่อยเคยเห็นสบู่ที่เป็นสครับนะคะ คือเป็นสบู่สครับก้นนะนามิออร่าบัตกูต้าคอลลาเจน scrub soap นะคะเดี๋ยวเพลงก็จะให้ดูข้างในนะคะว่าหน้าตาเขาเนี่ยจะเป็นยังไง คือทุกคนกลิ่นหอมทะลุซองมาเลยอะนี่โอ้ยหอมมากคือตอนฟอกอะหอมกว่านี้อีกนะกลิ่นดีงามมากนี่นะคะน่ารักมากเดี๋ยวเพลงจะให้ดูใกล้ๆนะคะตัวนี้เขาจะมีเม็ดสครับจากเปลือกแอปริคอตนะคะไม่ทำให้บาดผิวและคือเขาเนี่ยสามารถขัดได้ทั้งก้นนะคะหัวเข่าข้อศอกขาหนีบนะคะหรือว่าจะเป็นรักแร้ผิวกายอะไรแบบนี้ใช้ได้หมดเลยเอาจริงตัวนี้เพลงใช้หมดไปแล้วก้อนหนึ่งนะคะคือแบบดีงามมากชอบมากๆเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะทำให้ผิวเนี่ยนุ่มแล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นนะคะหลังใช้ก็คือจะรู้สึกได้เลยว่าเออผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มขึ้นอันนี้คือหลังจากใช้ไปสักระยะนะคะเซลล์ผิวเก่าค่อยๆออกไปใช่ไหมเราก็ผลัดออกไปเรื่อยๆแล้วก็สักพักหนึ่งหัวเข่าเราเนี่ยก็จะนุ่มแล้วก็กลับมากระจ่างใสเหมือนเดิมนะคะซึ่งมันแบบมันดีมากอะทุกคนแต่เพลงแนะนำว่า ต้องใช้เป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอเลยนะคะ เพราะว่าของแบบนี้ต้องใช้เวลาเนาะ เราจะทำแบบว่าให้สิ่งที่มันดำมากับเราตั้งแต่แบบนู่นหลายๆปีมาขาวภายในวันเดียวมันก็ไม่ได้เนาะ แนะนำว่าต้องใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ คือแบบดีงามมากจริงๆแนะนำเลย ที่สำคัญนะคะ คือกลิ่นหอมมากเลยเวลาใช้แล้วแบบโอ้โหรู้สึกว่าแบบมันหอมอะทุกคนมันหอมแบบสดชื่น รู้สึกว่าผิวสะอาดอะไรแบบนี้เลยอะเพลงก็มีวิธีสครับนะคะ เป็นทริคเล็กๆสำหรับเพลงเลยนะ ก็คืออย่างแรกนะคะ คือสครับบริเวณที่มีปัญหานะ บริเวณนั้นอะถูวนไปเลยนะคะ วนไปเรื่อยๆเลย คือใช้สม่ำเสมอเป็นประจำนะบอกเลยแต่ผิวกายอ่ะเพลงจะใช้วันเว้นวันนะคะ ส่วนตัวคือชอบเลยนะ อันนี้คือขึ้นก้อนที่สองแล้วนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาท คือแบบถูกมากนะทุกคนแล้วก็พิกัดเซเว่นอีเลฟเว่นเลยหาซื้อง่ายมากๆนะ ลองไปดูกันได้นะคะ ตัวนี้ อย่างที่สามนะคะ อันนี้เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนแต่เพลงใช้นะคะ ใช้แค่ก่อนนอนอย่างเดียว ก็จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นว่านหางจระเข้นะคะ ทาบริเวณหัวเข่าหรือว่าข้อศอกหรือว่าอะไรแบบเนี้ยตรงที่มีปัญหาก็ได้นะคะ ทาแค่แบบบางๆก่อนนอนแค่นั้นนะ เท่านี้ก็เป็นอันจบแล้วนะคะ ทริคสั้นๆสำหรับเพลงแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเพื่อนๆสามารถทำตามได้ แล้วก็หัวเข่าเนี่ยจะกลับมาสวย แล้วก็กลับมานุ่มชุ่มชื้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็แนะนำว่าต้องทำเป็นประจำทุกวันนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่เคยลองเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ ก็มาเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย